สวัสดีครับ พ่อครับแม่ครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับพบกับ ช่องน้องทองคูณชุมพลนะครับผมตอนหัวเช้าๆน้องก็จะเล่นนะครับผม ยังไม่ได้เอาไปมัดที่อื่นนะครับผม โอ้โหเล่นใหญ่เลยครับ นี่นอนเล่นเลยครับผม ขี้เล่นมากๆเลยครับน้องทองคูณครับตอนหัวเช้าๆนะครับผม บอกเราใส่ไว้ตั้งแต่ตอน เที่ยงคืนนะครับผมเพราะว่าเราก็เป็นช้างตัวผู้ครับกลัว เขาหลุดไปนั่นไปนี่นะครับผมเพราะว่าพื้นที่เราก็แคบนะครับผมก็เลยต้องใส่ปลอกขาไว้ครับผม เพราะตอนเช้าๆพ่อคนก็ไปตัดหญ้าเพิ่งมาครับก็เลยใส่ปลอกไว้นะครับผม เดี๋ยวสักพักก็ปลดแล้วครับผม ดูครับโอ้โห เล่นเลยครับผม พ่อคนก็กลับมาแต่ตัดหญ้าแล้วนะครับ ก็เลยได้มาถ่ายให้พ่อจ๋าแม่จ๋าดูก็จะถอดปลอกแล้วครับผมตอนนี้ครับ ปุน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 สวัสดีครับคุณแล้วสวัสดีครับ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 ขอเสียงหน่อยแล้ว ดูครับผมน่ารักครับ เดี๋ยวสายๆสักพักพ่อควรก็จะเอาออกไปมัดอีกที่นะครับผม แต่ถ้าบรรยากาศแบบนี้เหมือนจะไม่มีฝนก็น่าจะมัดที่นี่แหละครับผม ถ้าว่าแดดออกก็จะเอาไป มาที่มูลนะครับผม ที่เล่นมากครับผมหัวเช้าๆครับ เนี่ยเล่นเลยครับผม สวัสดีครับหมดแล้วสวัสดีครับครับหน่อยแล้วสองคนแล้วครับหมดแล้วขอเสียงหน่อยแล้วมา หันหน้าครับกล้องหน่อยแล้วสวัสดีครับ ครับขาสวยสวัสดีครับขาสวยหน่อยแล้ว อ่ากินได้ปะลูก ตอนนี้พ่อคนก็เอาหญ้ามาให้น้องช้างกินนะครับ หลังจากน้องเล่นก็ได้สักพักแล้วก็กลัวน้องเหนื่อยครับ ผมเลยให้หญ้าน้องกินก่อน เหมือนเด็กแหละครับ เวลาเล่นก็อาจจะหิวแบบ นี่แหละครับ ว่าจะหาทุนสร้างโรงช้างอยู่ตรงนี้นะครับ ผมตรงพื้นที่โล่งๆนี่แหละครับ ผมที่มัดช้างเขาครับผม น้องก็อยากมีโรงอยู่ครับ พอที่จะได้ที่หลบแดดหลบฝนนะครับ ผม ฝากพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นสะพานบุญให้น้องช้างทองคูณของเราได้ มีที่พักพิงอาศัยด้วยนะครับ ผมได้มีที่หลบแดดหลบฝนนะครับ ผม ได้หญ้าแล้วเลิกเล่นเลยครับผมตอนนี้ครับ วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากด้วยนะครับ น้องทองคูณชุมพลครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ซับ กดกระดิ่งซับตะไคร้ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม ที่เข้ารับชมช่องเล็กๆของเรานะครับ